ถุงละเก้าบาทจ้าสามถุงห้า
ถุงละเศร้าบาทได้ย่างหลายเลยเนี่ยป้าดเอาไปน้ำยาข้าวปุ้น
จ้า
น้ำยาปู เฮ็ดน้ำซั่วก็แซ่บเด้เนาะ ป่นก็แซ่บกับปูเนี่ยอ่อนซ่อน
แม่นจ้ามันได้อจ้า
ปุ่นให้แม่ค้าก็เว้ามวนจ้า แม่ค้าก็เว้ามวนแท้มันได้จ้าบัดนะ สำเนียงบ้านข่อยเนี่ยสำเนียงบุรีรัมย์เนี่ยน่ะ
หนูอยู่พี่บุญจ้า
แม่นบ่ แม่นอยู่บ่ข่อยอยู่
จ้า
บุรีรัมย์ ป้าถุงละเศร้าบาทได้อย่างหลายไพ่เซ่พี่น้องผมย่างมาตั้งหลายหม่องร้านนี้หลายอีหลีได้หลายอีหลีเพราะว่าเราหาเองครับผม กับพี่น้องหามาซอยกัน ไปไต่เอาเด้อครับนะไปไต่เอาภาษาบ้านข่อยไต่เอา ภาษาเอาไปเงี่ยงเอาภาษา
เยี่ยงเอา
เงี่ยงเอา ภาษาไปภาษามันพี่น้อง
กระปูค่ะกระปูหน้าบ้านเฮาค่ะ
นี่บ้านเฮาของแท้ครับของแท้ครับเศร้าบาทครับย่างหลายนะ ได้หลายแท้ครับบ้านเฮานี่ ของบ้านเฮาครับ
กระปูเยี่ยงเอาแม่
กับปูแย่งเอาไต่เอานะครับ
ค่ะในหน้าบ้านเฮาเนี่ย
แม่น ครับ
ถุงละเศร้าสามถุงห้าสิบจ้ะ
แถวนี้แถวนี้มีเขื่อนนะมีเขื่อนน้ำโขงแถวเนี้ยมันเลยมีน้ำขึ้นได้ แถวนาแวงแถวบ้านนางนินเนี่ยเห็นบ่
ค่ะ
นางนิน ครับผม
ตัวใหญ่ก็เลือกได้นะแม่แล้วแต่มัก